สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอ การออกแบบสารสนเทศทางการบัญชี ในหัวข้อระบบซื้อสดครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับสำหรับหัวข้อแรกนะครับจะเป็นบทนำครับผม โดยการดำเนินธุรกิจทุกประเภทจำเป็นต้องมีการจัดหาสินค้าและวัตถุดิบเพื่อรองรับการขายและการผลิต ซึ่งกระบวนการจัดซื้อถือเป็นขั้นตอนสำคัญในการควบคุมต้นทุน และสร้างความต่อเนื่องของการดำเนินงาน ระบบซื้อสินค้าและการจ่ายชำระ จึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในการจัดการข้อมูลและเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการซื้อสำหรับระบบซื้อสดเป็นรูปแบบการซื้อที่ผู้ซื้อทำการชำระเงินแก่ผู้ขายทันทีที่มีการรับมอบสินค้าทำให้กิจการไม่เกิดหนี้สินระหว่างกัน ระบบนี้ช่วยให้การบันทึกบัญชี และการควบคุมทางการเงินมีความเรียบง่าย ชัดเจน และลดความเสี่ยงจากการค้างชำระ ดังนั้นการออกแบบระบบซื้อสินค้าสด ที่มีประสิทธิภาพจึงมีความจำเป็น เพื่อให้กิจการสามารถตรวจสอบการซื้อและการจ่ายเงินได้อย่างโปร่งใส ป้องกันข้อผิดพลาดหรือการทุจริต รวมถึงสนับสนุนการตัดสินใจด้านการจัดซื้อและการเงินของกิจการครับ หัวข้อต่อมาวัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาการทำงานของระบบซื้อสดที่อยู่ในโปรแกรมทางการบัญชี Express โปรแกรม Express เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่รองรับธุรกิจหลายประเภท เช่น ซื้อมาขายไป บริการ รับเหมาก่อสร้าง นำเข้า การผลิต และอื่น ๆ สามารถช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถทำบัญชีได้อย่างครบวงจรของกระบวนการทางการบัญชีครับ 2. เพื่อให้สามารถเขียนผังงานของระบบซื้อสดที่อยู่ในโปรแกรม Express ได้ เป็นการศึกษาว่าระบบซื้อสดเริ่มต้นและสิ้นสุดกระบวนการการทำงานอย่างไร จากนั้นนำขั้นตอนต่างๆ ที่ได้จากการศึกษามาจัดทำเป็นผังงาน เพื่อให้มองเห็นภาพการทำงานโดยรวมในโปรแกรมได้อย่างชัดเจนครับ 3. เพื่อให้สามารถเขียนขั้นตอนวิธีการทำงานของระบบซื้อสดได้ เมื่อเข้าใจในผังงานของระบบแล้ว จากนั้นจึงจะสามารถลำดับขั้นตอนการทำงานของระบบซื้อสดได้ดีมากยิ่งขึ้น เนื่องจากการเข้าใจในทิศทางการไหลเวียนของข้อมูลทำให้สามารถนำมาเขียนเป็นขั้นตอนการดำเนินงานของระบบได้อย่างชัดเจนครับผม
ขอบเขตการดำเนินงาน 1 คือครอบคลุมการดึงข้อมูลจากใบสั่งซื้อ และบันทึกการซื้อสดให้เชื่อมโยงกับระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม และระบบสินค้าคงเหลือ 2 คือการใช้เอกสารทางบัญชี ได้แก่ใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี ใบซื้อเงินสด และใบสำคัญจ่ายหรือสมุดรายวันจ่าย 3 คือจัดทำและตรวจสอบรายงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่รายงานงบทดลอง รายงานสินค้าคงเหลือ และรายงานภาษีซื้อ 4 จะประมวลผลและบันทึกข้อมูลการซื้อสดเข้าสู่โปรแกรม Express Demo ด้วย UiPath อย่างอัตโนมัติ 5 โครงการจะดำเนินในสภาพแวดล้อมจำลอง ไม่ครอบคลุมการซื้อเชื่อการจ่ายเงินผ่านระบบภายนอก และไม่เชื่อมต่อแบบเรียลไทม์
ระบบซื้อสินค้าเป็นเงินสด หมายถึง กระบวนการที่กิจการซื้อสินค้า และชำระเงินแก่ผู้ขายทันทีในวันที่มีการรับมอบสินค้า การซื้อรูปแบบนี้ช่วยลดความซับซ้อนในการบันทึกบัญชี เนื่องจากจะไม่เกิดหนี้สินค้างชำระ และสามารถควบคุมกระแสเงินสดได้ดีด้วยค่ะ
ครับต่อไปนะครับเป็นแผนภาพทางเดินเอกสาร และการบัญชีของระบบซื้อสินค้าเป็นเงินสดครับ ครับเริ่มจากเมื่อสินค้าถึงปริมาณจุดสั่งซื้อตามนโยบายการบริหารสินค้าครับแผนกบุคคลจะจัดทำใบสั่งซื้อ 2 ฉบับครับตรวจสอบกับระบบรายงาน และจากนั้นระบบรายงานจะออกรายงานสินค้าที่จุดสั่งซื้อครับ พนักงานตรวจสอบใบสั่งซื้อกับรายงานสินค้าที่จุดสั่งซื้อก่อนเสนอหัวหน้าแผนกบุคคลรับรองรายการครับ รายงานสินค้าที่จุดสั่งซื้อจะถูกจัดเก็บไว้ที่แผนกบุคคลเรียงตามวันที่ครับ ส่วนใบสั่งซื้อ 2 ฉบับ จะถูกส่งไปที่แผนกคลังสินค้าตรวจสอบกับใบกำกับสินค้าและใบกำกับภาษีจากผู้จำหน่ายครับ จากนั้นจะถูกป้อนข้อมูลเข้าระบบซื้อครับ ระบบซื้อจะออกใบรับสินค้า 2 ฉบับครับ พนักงานตรวจสอบสินค้ากับเอกสารที่เกี่ยวข้อง พร้อมลงลายมือชื่อผู้รับสินค้า และจัดพิมพ์ใบรับรองสินค้า ก่อนเสนอหัวหน้าแผนกคลัง รับรองรายการครับใบรับสินค้าฉบับที่ 2 และใบสั่งซื้อฉบับที่ 2 จะถูกเก็บไว้ที่แผนกคลังสินค้าเรียงตามเลขที่ครับ ส่วนใบกำกับสินค้าและใบกำกับภาษี ใบรับสินค้าฉบับที่ 1 ใบสั่งซื้อฉบับที่ 1 จะถูกส่งไปที่แผนกบัญชีตรวจสอบ ยืนยันกับระบบซื้อ ระบบซื้อจะออกใบสำคัญซื้อมาหนึ่งฉบับครับจากนั้นป้อนข้อมูลเข้าไปที่ระบบรายงาน ระบบรายงานจะออกรายงานทางการเงิน รายงานสินค้าคงเหลือ และรายงานภาษีซื้อครับ งานตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารในระบบรายงานเพื่อจัดพิมพ์รายงานที่ถูกต้องก่อนนำเสนอหัวหน้าแผนกบัญชีตรวจสอบรับรองรายงานครับ รายงานสินค้าคงเหลือจะถูกส่งไปที่แผนกคลังสินค้าครับ รายงานภาษีซื้อ และรายงานทางการเงิน จะถูกเก็บไว้ที่แผนกบัญชีเรียงตามวันที่ครับ ส่วนใบสำคัญซื้อใบรับสินค้าฉบับที่ 1 และใบสั่งซื้อฉบับที่ 2 จะถูกเก็บไว้ที่แผนกบัญชีเรียงตามเลขที่ครับครับ ต่อไปเป็น DFD Level 1 ครับ 1 จัดทำและอนุมัติการสั่งซื้อครับ 2 รับสินค้าและตรวจสอบครับ 3 บันทึกและจ่ายการชำระเป็นเงินสดครับ ต่อไปนะครับ เป็นระบบซื้อบัญชีซื้อสินค้าเป็นเงินสดครับ เริ่มที่ผู้จำหน่ายครับ ออกเอกสารต่างๆคีย์ข้อมูลเข้าไปที่ระบบบัญชีซื้อสินค้าเป็นเงินสดครับ จากนั้นจะออกเอกสารไปที่แผนกคลังแผนกการเงินแผนกบัญชีแผนกจัดซื้อครับ และขั้นตอนสุดท้ายครับคือออกรายงานทางการเงินให้ผู้บริหารครับ
นี่จะเป็นขั้นตอนการทำ UiPath นะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำข้อมูลจากไฟล์ Excel นะคะ โดยใช้กิจกรรม Use Excel File ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเปิดโปรแกรม Express ขึ้นมาค่ะ ด้วยกิจกรรม Use Application นะคะ เพื่อให้ระบบสามารถนำข้อมูลจาก Excel นะคะ ไปทำงานต่อได้ค่ะ ซึ่งเราจะกำหนดให้ UiPath ทำงานให้เราตั้งแต่การเข้าสู่ระบบไปจนถึงการสั่งซื้อสินค้า และออกรายงานเลยค่ะ
ค่ะต่อมานะคะจะเป็นการทำงานของระบบ UiPath ค่ะ เริ่มจากการเข้าสู่ระบบเลยค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยการใส่รหัสการเลือกบริษัทนะคะ ก่อนเข้าสู่หน้าหลักของระบบค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นขั้นตอนการทำรายการซื้อเงินสดนะคะ ซึ่งจะอยู่ในส่วนของการรันของระบบ UiPath ค่ะ โดยอาจจะเป็นการกรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ค่ะ พวกชื่อผู้จำหน่าย หมายเลขใบสั่งซื้อ วันที่รหัสสินค้าจำนวนแล้วก็ราคา เราไปดูการรันของระบบในส่วนนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของรายงานนะคะ ไปที่ 6 รายงานค่ะ เลือกพิมพ์รายงาน จากนั้นเลือก8รายงานวิเคราะห์การซื้อนะคะ เลือกสรุปยอดซื้อประจำงวด จากนั้นกรอกวันที่ในรอบรายงานที่ต้องการค่ะ และรหัสผู้จำหน่าย จากนั้นคลิกที่ไอคอนมุมบนซ้ายเพื่อพิมพ์รายงานค่ะ สรุปนะคะ การประยุกต์ใช้ UiPath กับ Express ในระบบการซื้อสินค้าเป็นเงินสด ช่วยเพิ่มความรวดเร็วและลดข้อผิดพลาดในงานบัญชีค่ะ เนื่องจากสามารถดึงข้อมูลจากใบสั่งซื้อ และเชื่อมโยงข้อมูลไปยังภาษีมูลค่าเพิ่ม และก็ระบบสินค้าคงเหลือทำให้สามารถจัดทำรายงานทางบัญชีได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ช่วยลดความซ้ำซ้อนของงาน สามารถตรวจสอบได้ง่าย และพร้อมพัฒนาไปสู่ระบบบัญชีดิจิทัลที่ยั่งยืนในอนาคตค่ะ